สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ หลังจากที่หลายๆคนนะคะ มื้อสองมื้อมานี้เนาะ เห็นลุคน้องอุ๋งอิ๋งแต่งหน้านะคะ ที่หวานฉ่ำ และเอื้องก็ได้ชมไปแล้วนะคะ ได้ย้องไปแล้วเนาะ ในสองมื้อสามมื้อก่อนนะคะ ว่าน้องแต่งหน้าโทนนี้แล้วเอื้องมัก เอื้องว่าน้องแต่งหน้าโทนนี้แล้วน้องน่ารักดีนะคะ แล้วก็งามขึ้น งามแรงนะคะ และก็หน้าเพิ่นก็ฉ่ำแรง มื้อนี้นะคะ พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแส เพิ่นก็เลยได้ไปสัมภาษณ์ ได้โทรไปสัมภาษณ์ช่างแต่งหน้านะคะ คือคุณแม็กนะคะ ที่เพิ่นอยู่โคราชนะคะ ช่างแต่งหน้าโคราชเนาะ ว่าก่อนที่ได้มาแต่งหน้าให้น้องอุ๋งอิ๋งรู้สึกจั่งใดนะคะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็คิดหนักนะคะ ที่ได้สิมาแต่งหน้าให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพิ่นก็คิดหนักแล้วก็ทำการบ้าน เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ได้ไปเบิ่งรูปเก่าๆของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ รูปหน้าสด และก็รูปที่ช่างแต่งหน้าคนก่อนๆเพิ่นได้แต่งนะคะ ว่าออกมาเป็นจั่งใด เพิ่นก็พยายาม และก็เป็นเทื่อแรกของเพิ่นนำนะคะ ที่ได้ไปแต่งหน้านอกสถานที่ ตอนแรกเพิ่นคิดว่าสิแบบเป็นห้องจั่งซี้นะคะ เพราะว่าช่างแต่งหน้าปกติแล้วเพิ่นสิแต่งในห้องเนาะ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นบทยากเพิ่นว่า แล้วก็เป็นเทื่อแรกของเพิ่นที่เพิ่นได้ไปแต่งข้างนอกสถานที่นะคะ แล้วก็นอกห้อง และการแต่งเพิ่นก็แต่งเพิ่นฟ้าวนำนะคะ มีระยะเวลาให้เพิ่นน้อยนำ แล้วเมื่อคืนค่ะ เมื่อคืนก็เห็นกันนะคะ เมื่อคืนที่น้องก็ได้อัปรูปลงในเฟซบุ๊กน้องนะคะ มักเด้ เอื้องว่าแต่งหน้าแนวนี้แหละงาม เอื้องมักวิธีการโทนการแต่งหน้าแบบนี้นะคะ เอื้องว่ามันน่ารักดี เดี๋ยวเอื้องสิให้ไปฟังบทสัมภาษณ์นะคะ บทสัมภาษณ์ที่พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะคะ ได้สัมภาษณ์กับคุณแม็กนะคะ ช่างแต่งหน้า แต่เพิ่นก็บอกว่าถ้ามีโอกาสเทื่อหน้าครั้งต่อๆไปนะคะ ก็น่าสิได้มาแต่งหน้าให้น้องอุ๋งอิ๋งอีกรอบนะคะ เพิ่นก็ได้คุยกันแหน่แล้ว ได้คุยกันไว้แล้ว วางแผนแล้วนะคะ ว่าแบบถ้าน้องอุ๋งอิ๋งได้ไปแสดงอยู่โคราชก็สิได้ไปแต่งหน้าให้น้องอุ๋งอิ๋งอีกรอบหนึ่งนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบทสัมภาษณ์ที่พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเพิ่นได้สัมภาษณ์ช่างแต่งหน้าคุณแม็กนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ครับรู้สึกยังไงบ้างครับได้แต่งหน้าให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
ตอนแรกครั้งแรกเลยก็ตื่นเต้นฮะ
ตื่นเต้นใช่ไหมครับ
เพราะว่าใช่เพราะว่าเราก็ติดตามน้องมาเหมือนกันครับแต่ว่าแค่เราไม่ได้เป็นสายที่แบบดูหมอลำเยอะมากแต่ว่าเราก็ติดตามน้องในโซเชียลเหมือนกันก็
อืมติดตามอยู่
แอบทำการบ้านหนักนิดนึงสำหรับครั้งแรกที่ได้ไปเพราะว่าเราก็ได้มีการแบบว่าไปดูรูปหน้าสดของน้องแล้วก็รูปที่ช่างหลายๆคนที่เขาแต่งน้อง
ครับ ครับ อื
แล้วเราก็เลยจะพยายามหาวิธีแล้วก็แนวทางที่เราจะแก้ไขให้งานเรามันแตกต่างจากคนอื่นแต่ก็ให้ดึงความเป็นตัวน้องออกมาให้เยอะที่สุดครับ
ม อืม
ใช่
ลุคที่คุณแม็กกี้แต่งก็คือวันที่น้องมาแอร์เพนพาร์คใช่ไหมครับแอร์เพนพาร์คเนาะโอ้ลุคนั้นคือเป็นกระแสมากเลยนะครับคือแต่งสวยมากแล้วก็ดูแบบดูหวานแล้วก็ดูฉีกจากช่างแต่งหน้าก่อนๆเลยนะครับ
อ่าใช่ครับนั่นคือครั้งแรก ครับ
ใช่ครับ โอเคครับครับ
ก็ ครับผมวันนั้นก็ด้วยความที่อาจจะพูดตรงๆว่าจากการทำงานหนึ่งสถานที่มันก็คือบอกตรงๆว่านั้นน่ะคือครั้งแรกที่เราได้ไปแต่งหลังเวทีเนาะแต่เราก็มองว่าเอ้ยมันคงเป็นห้องหรือว่าเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เหมือนที่เราเคยทำงานมา
อื ม ครับ
ซึ่งก็ท้าทายพอสมควรเพราะว่ามันคือแต่งแบบ outdoor จริงๆเออ
ใช่คือนั่งแต่งเลยใช่ไหมครับ <chuckles>
ครับ ใช่ใช่ครับคือไม่เคยไปหลังเวทีเลยนั่นคือครั้งแรกของเราจริงๆแล้วเราก็พยายามแบบว่า ควบคุมสถานการณ์แล้วก็เอาให้อยู่แต่ด้วยความที่บอกอีกหนึ่งเหมือนแบบน้องก็มีความแบบเพลียด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยพยายามที่ทำงานให้เร็วที่สุดแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้น้องแบบ
อื ม
ให้น้องออกมาแบบโอเคที่สุดก็เลยออกมาเป็นลุคในวันนั้นใช่ครับ
ครับแล้วเมื่อคืนนี้เป็นคุณแม็กกี้แต่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อคืนก็ใช่ครับ
อ๋อเมื่อคืนนี้มีเวลาน้อยใช่ไหมครับอุ้มได้ยินข่าวเพราะว่าน้องไปถ่ายรายการมา
มาก มาก ใช่ครับน้องอ่ะมาจาก Workpoint คือหมอนอิงอ่ะเป็นเพื่อนกับแม็กครับแล้วทีนี้
อืม อ๋อครับ
ประมาณ5-6 โมงเย็นอ่ะหมอนอิงก็โทรมาบอกเฮ้ยเธอเนี่ยฉันจะไปที่นี่นะเธอรีบมาหาฉันเลยด่วนๆก็รีบสตาร์ทรถทุ่มหนึ่งก็คือออกไปจากโคราชเดินทาง2
<chuckles> อืม
ชั่วโมงก็ไปถึงน้อง 3 ทุ่มพอดี
อ๋อ ครับอืมสามทุ่มใช้เวลาแต่งน้อยมากเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่แต่ด้วยความที่ฝนมันตกเนาะมันก็จะแบบ
ครับ
ก็จะนิดนึงแต่ก็ออกมาได้ประมาณนั้นเลยฮะ
อืม แต่ ใช่ออกมาสวยเลยครับเมื่อคืนนี้
ใช่
<chuckles> ครับแล้วครูหมอนอิงแบบเป็นเพื่อนครูหมอนอิงใช่ไหมครับคุณแม็กกี้
ใช่ครับเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันครับ
อ๋อ ครับก็วันนี้อุ้มสอบถามแค่นี้ครับก็คือไม่ได้รบกวนมากแต่ว่า
ครับ
feedback คือคนชมเยอะมากก็คือ FC ในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับคนชมเยอะมากว่าชอบลุคนี้แล้วก็เหมือนกับ
อ๋อ
ช่างอะครับวันที่มาแต่งน้องที่เอเพนปาร์คเหมือนกับว่าคนไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าใครแต่งอย่างเงี้ยครับคนก็เลยแบบถามมาทางเพจเยอะมากโอเคครับยังไงก็ขอบคุณคุณแม็กกี้นะครับ
ใช่ อ๋อ ครับ ถ้า ถ้าฝากแบบเป็นแชร์ในเพจให้ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้อุ้มฝากคุณแม็กกี้ฝากเพจนิดนึงก็ได้ครับฝากเพจช่องทางติดตามคุณแม็กกี้ครับผม
ได้ครับ ได้ครับก็ฝากพี่น้อง FC ของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับเพจ
ครับ
Facebook ชื่อว่าช่างแต่งหน้าโคราชภาษาไทยนะครับแล้วก็ตามด้วยภาษาอังกฤษ
โคราช ครับ
Macky Makeup ครับ MAXKY แล้วก็ Makeup ภาษาอังกฤษครับ
อืมโอเคครับขอบคุณคุณแม็กกี้มากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมีโอกาสน่าจะได้แต่งให้น้องอยู่เรื่อยๆอยู่มั้งครับ
อาใช่ครับถ้าก็คุยกับเบื้องต้นคุยกับอุ๋งอิ๋งแล้วว่าถ้าน้องเดินทางมาที่โคราชหรือว่าเป็นคิวที่แม็กว่างก็จะไปแต่งให้น้องครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวอุ้มเข้าไปสัมภาษณ์ตัวเป็นๆนะครับคุณแม็กกี้ <laughs> อุ้มก็อยู่โคราชเหมือนกันโอเคครับ
ครับได้ อ๋อเหรอครับโอเค
ครับขอบคุณมากครับคุณแม็กกี้ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ